สวัสดีครับ Ballhub ช่วงสตั๊ดในตำนาน EP แรกในวันนี้ ขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับต้นแบบของรองเท้าสายสปีด นั่นก็คือเจ้า Nike Mercurial R9 รองเท้าที่ทำให้โรนัลโดค้นพบตัวตนที่แท้จริง หากพูดถึงโรนัลโด เดอ ลิม่าหรือโรนัลโด้ บราซิล นอกจากเสื้อหมายเลข9แล้ว ก็เห็นจะเป็นรองเท้า Nike Mercurial ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่หากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น โรนัลโดเองยังคงสวมรองเท้า Nike ที่เหมือนกับนักเตะในตำแหน่งอื่นๆ ย้อนกลับไปในปี 1997 โรนัลโดยังคงใส่รองเท้าสตั๊ด Nike รุ่นเทมโป และถัดมาในปี 1998 ก่อนศึกฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศส Nike ก็ได้เผยโฉมเจ้า Nike Mercurial R9 มาให้โรนัลโดทดลองสวมใส่ และนั่นก็ทำให้เขาพบว่าตัวเขานั้นเกิดมาเพื่อเป็นสายสปีดที่แท้จริง Mercurial หากแปลตรงตัวจะมีความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว นั่นจึงทำให้รองเท้าคู่นี้จะช่วยเพิ่มสปีดความเร็วมากกว่ารุ่นที่เคยมีมา โดย Nike ได้เผยโฉม Mercurial รุ่น Original R9 มาวางจำหน่าย เป้าหมายหลักคือการทำให้รองเท้ามีความปราดเปรียวและน้ำหนักเบา โดยในส่วนของ Upper นั้น Nike เลือกใช้วัสดุเทจินไฟเบอร์จากญี่ปุ่น ขณะที่ชุดพื้นทำจากวัสดุ TPU ซึ่งเป็นวัสดุพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาและยืดหยุ่นสูง ทำให้เจ้า Nike Mercurial มีน้ำหนักเพียง 250 กรัม และกลายเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในเวลานั้นทันที ผมจำได้ดีในวันที่ผมเข้าไปสำนักงานใหญ่ของ Nike พวกเขาออกแบบรองเท้า Mercurial มาให้ผมทดลองสวมใส่ประมาณ 2-3 ครั้ง และช่วยให้ผมออกแบบและคิดค้นเพื่อทำให้มันเหมาะกับผมที่สุด ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่ารองเท้าคู่นี้จะเป็นรองเท้าที่สวมใส่แล้วรู้สึกกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ผมร่วมพัฒนารองเท้าคู่นี้หลายอย่าง จนกระทั่งมันออกมาเป็นตัวทดลองที่กลมกล่อมน่าดูเลยล่ะ โดยรูปทรงที่เหมาะกับเท้า แถมยังมีน้ำหนักเบาทำให้โรนัลโดสามารถทำทุกอย่างได้อย่างใจต้องการ และมันยังทำให้เขาสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น โดยโรนัลโดสวมเจ้า Nike Mercurial ทดลองวิ่ง 100 เมตร โดยใช้เวลาเพียง 10.03 วินาทีเท่านั้น จนทำให้มันกลายเป็นต้นแบบของรองเท้าสตั๊ดสายสปีดของ Nike มาจนถึงปัจจุบัน